สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ดันพื้นตั้งแต่เช้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นักกีฬาลงสนามแล้วนะครับผมตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมง เพื่อปรับสภาพการเล่นตะกร้อในวันแข่งวันปกตินะฮะ โอ้โหสุดยอดครับผมโอ้ดูพื้นแต่ละคนครับผม นะครับเรามาจริงครับผมวันนี้ เฮ้ย นี่ครับ นี่ มาดูฝั่งนี้บ้างครับผม โอ้โห นี่ตัวชงในตำนานครับ <laughs> เออโอ้แก้ว มาฐานมาฐาน อันละอันละเออ <laughs> เรียบร้อยครับผม